มีเลย ยังไงเพื่อนมาเลยเปล่าอุ้ยเดี๋ยวครับแล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ BNN SPIN นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน Playrich นะครับ กับเกมมาจองเวย์สอง ซึ่งอยู่ในช่วงเวลา bonus time นะครับ กลุ่ม bonus time ก็จะทำการแจ้งเกมนะครับ ว่าเกมไหนมันแตกง่ายแตกดีนะครับ แต่ไม่การันตีการจ่ายนะครับ ว่าจะจ่ายมากจ่ายน้อยนะครับสำหรับเพื่อนท่านใดนะครับ ที่ต้องการกลุ่ม bonus time นะครับ ก็ลิงก์แรกใต้คอมเมนต์เลยฮะ แล้วไปเจอกันในกลุ่มครับ ไปฮะ วันนี้มังกรทองจะแจกโชคเราหรือเปล่านะครับ ไป ลุย วันนี้ก็เอาทุนมาที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ วันนี้มาจัดเยอะสักหน่อย เพราะมันเล่นผมไม่เยอะนะครับ ไม่ผมก็มันแหละ ตายไปข้างหนึ่งแน่นอน วันนี้จัดที่เบ็ด ยี่สิบ บาท ไปฮะ ลุย พอเล่นเบ็ดสูงไม่มาเลยทีนี้ ยังไงฮะจังหวะนี้ ห้าสิบหก บาทไปฮะ มีตัวเข้าป่ะ ยังได้อยู่ครับ เอาสั่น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 เอายังได้อยู่ฮะ จังหวะนี้ สักหนึ่งมา โอ้โห ไม่มีตัวเข้านะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ไปฮะ ไหวสวยครับ มีตัวเชื่อมไหม มีครับ ยังไง ยังไง โอ้โห ไม่มียังไงเพื่อน โอเค ไปต่อครับ ไปต่อครับ โอเค เรดบูได้อยู่ครับ แดงน้ำเงินนะครับ จังหวะนี้ สิบแปด บาท มีต่อไหม มีแน่นอนฮะ ห้าสิบสี่ บาท ยังไงคอมโบต่อไปมีไหม ได้อยู่ครับ ห้าแถวฮะโอเคฮะ ยังได้สอง สองกลมอยู่ครับ จังหวะนี้มีตัวเข้าไหม ได้อยู่ฮะ สองร้อยยี่สิบห้า บาทไปแล้วครับ คอมโบนี้ สามร้อยสี่สิบสอง บาท ไปต่อครับ ไปต่อครับ วันนี้ผมจะมาซัดคืนมันฮะ มีตัวเข้าแน่นอนจังหวะนี้ ยังได้ต่อแน่นอนครับ scatter อยู่ด้านบนด้วยนะฮะ ยังไงเข้าเลยเปล่าโอ้ย ขาดตัวเดียว สองพัน แล้วครับ แป๊บเดียวเพื่อนๆ มีใจก็แลกกับมันหน่อยนะครับ ผมเจ็บ เดี๋ยวเรา เล่นไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับ bet นี้นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มขยับ bet แล้วฮะอ่ายังได้อยู่ครับ โอเคขยับไปที่สามสิบครับ ไปฮะ ลุยกันต่อครับ ไม่มันก็เราอะเพื่อนๆยังไง โอ้ถ้า bet ยี่สิบแตกดีอยู่นะเมื่อกี้นะโอ้ยเรดบูโอ้โหเรียงกันสวยมาก ถ้าแถวหนึ่งไม่มีเลย ยังไงเพื่อนมาเลยเปล่าอุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนี่ไงจังหวะนี้แหละอืม มันเขี้ยว มันต้องอย่างนี้ โอเคก่อนเข้าจัดสักหนึ่งดอก สวย นั่นแหละก่อนเข้าก่อนเข้าต้องอย่างนี้ แล้วไปแจกข้างในด้วยเออ ร้อยยี่สิบแล้วฮะคอมโบนี้ฮะ โอ้โห มังกรทองเปิดเดียวจบไป ลุย
โอ้ยยังสวยยังไงเพื่อนมีต่อไหมโอ้ยอย่ากักอย่ากักขอร้องเบ็ดสามสิบอย่ากัก เออต้องอย่างนั้นมีตัวเข้าแน่นอนจังหวะนี้สวยครับ โอ้ยมาน้อยซะเหลือเกินไม่เป็นไรไม่เป็นไร หลังๆแล้วกันหลังๆแล้วกันจังหวะนี้ได้อยู่ฮะ ตัวเข้าไหมเอามีอยู่ครับโอ้วายสวยครับเชื่อมแน่นอนฮะจังหวะนี้สวยครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับ ไปต่อฮะร้อยแปดสิบบาท โอ้ยคอมโบนี้สามร้อยแปดสิบเอ็ดบาทฮะไปต่อครับ โอ้ยโอ้โห จังหวะนี้ฮะยังไง สวยครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาท เอาอีกแล้วเพื่อน ผมขอได้จากมาสักครั้งนึงเลยไอเกมมาจงเวนเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้าบาท เฮ้ยต้องอย่างนี้ไป ไปสุด โอเค อย่างนั้นเรดบูลแน่นอนจังหวะนี้สวย ยังไงได้อยู่ครับ สวยนะจังหวะนี้อีกหนึ่งพันแปดสิบบาท ว้าย เฮ้ยมันต้องอย่างนี้วันนี้ผมจะมาขยี้มัน เฮ้ย มันเที่ยว นะครับ ไปต่อไปต่อฮะไปต่อแน่นอน อีกสองหมุนก็บันเทิงได้เพื่อนขึ้นหมื่นไปแล้วยังไงตัวแดงแน่นอนจังหวะนี้นะครับ สองแถวแน่นอนโอ้โหสี่ร้อยไปแล้วดูไวเพื่อนเพื่อนดูไวหกสิบบาทอื้อหือกูโปรยสัก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โหไม่เป็นไรโอเคหกร้อยยี่สิบเจ็ดบาท ไปไปเพื่อนไป หมุนสุดท้ายขอหน่อยเถอะวะมา เออต้องอย่างนี้มีตัวเข้าไหมขอตัวเข้าสวยนะครับไวสวยมากยังไงจังหวะนี้ หนึ่งร้อยแปดบาทร้อยห้าสิบบาท โอเคครับได้อยู่ฮะได้อยู่ฮะ โอเคห้าร้อยเจ็ดสิบบาท ไปเพื่อนแตกวันนี้แตก
โอ้ โอ้ย ต้องให้เอาทุนมาเยอะขนาดนี้เหรอเพื่อน ถึงจะยอมจ่ายเนี่ย มาจองเวน ฮะ ต้องการเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวนี้ขึ้น bet สูงแล้วเหรอ bet เล็ก bet น้อยไม่จ่ายแล้วใช่ป่ะ โอ้ย ลุ้นจนเหนื่อยเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายผมก็เอาชนะมันจนได้ครับ มาจองเวสองนะครับ วันนี้สุดสุดครับ สุดมากนะครับ ก็ <laughs> สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ต้องการกลุ่ม Bonus Time นะครับ ก็ลิงก์แรกใต้คอมเมนต์เลยฮะ แล้วก็จะเจอเกมดีๆแบบนี้นะครับ ที่แจ้งเวลาแบบนี้นะครับ แตกแบบนี้นะเพื่อนๆนะ อย่ารอช้านะเพื่อนนะ ตามมาเลยฮะ ก็สำหรับวันนี้ BNN SPIN ได้ขี่มังกรแล้วเพื่อน บ๊ายบายนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย